อ้าว เริ่มต้นใหม่นะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เชิญครับ ลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซอง ส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบ ไม่ชอบก็จงตอบมา จะได้ไม่เสียเวลา คอยตั้งตานับวันนับคืน หรือเจ้ามีแฟนใหม่เคลียคลอ ปล่อยให้พี่เฝ้ารอ เฝ้ารอบุญมันขวัญยืน ถึงได้มองผ่าน พี่นั้นสุดแสนกล้ำกลืน ไม่นึกว่าแม่ขวัญยืน จะกลายเป็นอื่นจะแล้วละเนื้อ อกเราเอ่ยอยู่ที่เคยรักกัน น้องช่างมาแปรผัน จากฉันไกลแล้วหรือเอ่ย อย่าลืมเสียเล่า ที่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ อย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้อง วันเพ็ญเดือน 12 พี่กับน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนง โฉมยงไม่แน่ไม่นอน จบแล้วครับ